สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผม Jack FATHER MAN ครับเผาถ่านขายวันละ 1,000 บาทนะครับ คลิปนี้ก็เอาเตามาให้ดูกันนะครับ เตาอเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้ สามารถจุดด้วยน้ำมันก็ได้จุดด้วย ถ่านก็ได้นะครับ ลักษณะของเตาก็ ข้างในก็จะเป็นกล่องแบบ หกเหลี่ยมนะครับ ตรงกล่องสี่เหลี่ยมนี้จะมีเซรามิกไฟเบอร์หุ้มอยู่นะครับ เพื่อกันความร้อนออกมาส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกล่องใส่น้ำมันนะครับ จะเป็นน้ำมันพืชเก่าก็ได้ น้ำมันเครื่องเก่าก็ได้ หรือน้ำมัน ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เราจะเอามาทำเป็น เชื้อเพลิงนะครับ เพื่อใช้ประโยชน์ให้คุ้มค่านะครับ ช่วงนี้อะไรอะไรก็แพงไปหมดนะครับ ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้ถอดประกอบได้ง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฝา ปิดสำหรับรอง วางหม้อนะครับ ทำด้วยเหล็ก 3 มิลนะครับ เพื่อความแข็งแรงนะ ก็ออกแบบมาเพื่อ ใช้งานได้สะดวกให้มันกระทัดรัดนะครับ ตรงท่อ ตรงถัง กล่องใส่น้ำมันนี่ก็จะไม่ยื่นออกไปไกลมากนะครับ ก็ขนาดกำลังดีนะครับ เหมาะการใช้งานมาก วันนี้ผมจะมา จุดด้วยน้ำมันพืชเก่านะครับ จะลองดูว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ อันนี้น้ำมันพืชเก่า มันมีน้ำผสมด้วยนะครับ คือผมหาไม่ได้ก็เอาเท่าที่ได้นะครับ เดี๋ยวจะจุดให้ดูเลย ตรงนี้ก็จะมีพัดลมเป่านะครับ เป็นพัดลมแบบหอยโข่ง แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ปรับนะครับ นี่ก็ใส่เข้าไปง่ายๆครับ ตรงนี้เพื่อเพิ่มอากาศนะฮะ การจุดก็จุดง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะจุดให้ดู อันนี้ผมเตรียมไว้แค่ครึ่งลิตรนะครับ ผมหาไม่ได้ก็ฉุกละหุกอยู่ ก็คือรีบ เอามาทำคลิป วันนี้นะครับ ผมเทลงไป ครึ่งลิตรนะฮะน้ำมันพืชเก่า จริงๆแล้วมันไม่ควรมีน้ำผสมนะครับ แต่ว่า มันมีน้ำผสมอยู่บ้างนะครับ เป็นน้ำมันที่ ทิ้งไว้นานแล้วนะฮะ การใช้งานก็เปิดก๊อกนะครับเราเปิดวาล์วตรงเนี้ย ให้น้ำมันมันไหลเข้าไปในห้อง เผาไหม้หรือว่าในเตานี้นะครับ เต็มพื้นนี้ ก็ปิดวาล์วไว้นะครับ แล้วเราก็จะ จุดน้ำมันตรงนี้ ให้มันมีความร้อนหรือว่ามันเริ่มมีจุดเดือดนะฮะ ต้องเผา จุดให้มันมีความร้อนก่อนนะครับการจุดก็ง่ายๆครับ ใช้กระดาษทิชชู่ จุดไฟแล้วก็ทิ้งลงไปนะครับ สักพักรอสักพัก น้ำมันมันก็จะเดือด นะครับ พอมันเดือดแล้วมันก็จะ ระเหยเป็นไอขึ้นมานะครับก็จะจุดติดไฟได้ง่ายนะครับ นี่ครับก็ จุดไว้แป๊บเดียวนะครับประมาณสัก1 นาที ก็ดูว่า มันเดือดหรือยังครับ ตรงนี้น้ำมันผมมันมีน้ำผสมนะครับมันก็เลยมีเสียงแตกเป๊ะปะเป๊ะปะนิดนึงนะฮะ พอไฟเริ่มติดเราก็ มาปรับพัดลมแล้วครับทีนี้ เพื่อมา balance ไฟให้ได้นะครับ ก็ใช้งานไม่ยากครับแค่ พัดลมตัวนี้ก็สามารถปรับความแรงได้นะ ปรับแล้วก็ดูเปลวไฟ ตัวนี้น้ำมันก็น่าจะยังไม่ร้อนมากนะครับถ้าเราเปิดพัดลมแรงๆมันก็จะดับนะ ก็ค่อยๆเร่งพัดลมขึ้นไปดูเปลวไฟนะครับ ครับจุดแค่นี้เองครับมันไม่ยากอะไรนะ แล้วสังเกตว่ามันจะไม่มีควันนะครับ มันจะไม่มีควัน ไอ้ที่มีควันนี่คือ น้ำมันพืชมันมีน้ำผสมนะฮะ มันก็เลยมีควันบ้างเล็กน้อยจริงๆแล้วจะไม่มีนะครับการเป็นการเผาไหม้ที่บริสุทธิ์นะเผาไหม้หมดจดนะครับไม่เหลือ ควันเนี่ยครับเป็น อาจจะมีเล็กน้อย มีน้ำผสมด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ ลองดูก่อนเท่าที่หาได้ก่อนนะฮะ นี่ครับน้ำมันเริ่มเดือดแล้วเราก็ ปรับพัดลมเพื่อจะ เร่งไฟเบาไฟได้นะครับ เราจะเอาระดับไหนนะครับ ก็ยุคน้ำมันแพงครับยุคอะไรของก็แพงหมดนะครับ ถ่านก็ได้ข่าวว่าขึ้นราคาอีกนะฮะ ฉะนั้น น้ำมันพืชเก่าที่เรา ใช้ทำอาหารใช้ทอดใช้อะไรเหลือ เราไม่ทิ้งนะครับเราเก็บไว้ใช้ได้ เป็นเชื้อเพลิงได้ครับ เตาตัวนี้ทดแทนเตาแก๊สได้เลยนะฮะ นี่ครับ ไฟเริ่ม เริ่มร้อนแล้วก็ปรับพัดลม เพื่อ balance ไฟให้ได้นะครับ แค่นี้ครับใช้ไปว่าเวลาประมาณสัก2 นาทีนะครับ การจุดเตานะฮะ ไม่ยากนะครับ แล้วเราก็เอาฝาปิดนะครับ ดูไฟนะครับนี่คือติดสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่ครับควันนิดหน่อยควันจากน้ำนะครับ เราก็ปรับพัดลมเพื่อหา ระดับไฟที่เราจะใช้งานนะฮะ สังเกตว่าไฟมันจะไม่พุ่งขึ้นเป็นสูงๆนะครับไม่เหมือนเตาจรวดที่ใช้ในการเผาถ่าน ไฟจะอยู่ระดับ ปากเตานี่นะครับ ผมจะเอากาใส่นะครับเอากาลองต้มน้ำดูน้ำเต็มกาเลยนะครับ ก็ดูสิว่าจะเป็นยังไงครับ ครับสังเกตว่า กา มันไม่ดำนะครับ ก็คือ เผาไม่หมดจดจริงๆนะครับ ถ้าดำนี่มันดำแล้วนะครับถ้ามีควัน อะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะดำถึง โน่นละหูกาโน่นแหละนะ ไฟก็ปรับระดับเองได้นะครับ นี่ครับมาดูไฟก้นกานี่ครับ ไฟมันจะพุ่งขึ้นไปแบบนี้นะครับ แล้วแต่ความแรงที่เราปรับนะครับมีระดับน้ำมันแล้วก็พัดลมนะครับปรับเองได้นะครับตามต้องการ นะครับ เนี่ยครับ ตูดกาไม่ดำนะครับ แล้วก็ไม่มีควันด้วยไม่มีกลิ่นอีกต่างหากนะไม่มีกลิ่น สามารถใช้งาน ทำอาหารได้ สบายๆเลยครับแบบนี้นะฮะ น้ำเดือดแล้วครับ ใช้เวลาไป5 นาทีนะฮะ น้ำเต็มกาเลยนะครับนี่มันออกมาจากฝาแล้วมันหยดลงไปในเตาถึงได้ควันขนาดนี้ แต่ก็เป็นควันไอกานะครับ ไอน้ำจากกาเนี่ยเดือดแล้วนะครับแป๊บเดียวครับ เนี่ยที่ไฟมันพุบๆขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าน้ำมันหยดลงไปนะ นี่ครับ ไฟในเตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เหมาะครับเหมาะสำหรับ ทำอาหารได้เลยนะครับ ใช้งานได้ง่าย แล้วก็ยุคน้ำมันแพงแบบนี้ด้วย ยุคข้าวของแพง เราใช้ของที่ทิ้งแล้วไม่ใช้แล้วเอามา ประยุกต์ใช้อีกนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะครับเตา แบบนี้นะฮะมีไว้ประจำบ้านไว้ก็ดีนะครับ สามารถยกไปไหนมาไหนได้นะครับไปทำกับข้าวนอกบ้านทำในบ้านก็ได้นะครับ เวลาจัดงานจัดอะไรที่บ้าน ก็ใช้เตาเนี่ยสะดวกนะครับใช้น้ำมันไม่เปลืองด้วยนะนี่น้ำมันครึ่งลิตรยังเหลืออีกตั้งเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้มน้ำอีกสักหม้อหนึ่งนะ ก็น้ำค่อนข้างเยอะออกเกือบเต็มหม้อแล้วครับ ไฟก็ยังโอเคอยู่นะครับ ถ้าพัดลมเราปรับไว้ระดับไหนมันก็จะอยู่ระดับนั้นแหละครับกับระดับน้ำมันที่เราหยดลงไป นี่ครับก้นหม้อไม่ดำนะครับ มันดำก่อนนั้นอยู่แล้ว ก็คือหม้อผมดำอยู่แล้วนะ เนี่ยถ้ามันดำมันก็จะขึ้นไปที่หูหม้ออยู่แล้ว จะเห็นชัดเจนนะครับ ก็เริ่มมีฟองอากาศขึ้นมานะ ใช้ได้ครับเตาแบบนี้นะฮะ ใช้งานสะดวกนะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่นะครับเท่าเตาที่เรา ประกอบอาหารเนี่ยแหละฮะ ยกไปมาที่ไหนก็ได้นะ นี่ครับไฟก็จะขึ้นไปก้นเตาแบบ ไม่กระจายไปไหนแล้วครับขึ้นไปก้นเตาเต็มๆเลยนะ สำหรับคนที่จำเป็นต้องใช้งานเตา ความร้อนแบบนี้นะฮะใช้นานๆใช้ทั้งวันนะฮะ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ เป็นทางเลือกหนึ่งที่จะลดค่าใช้จ่ายได้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าใช้ความร้อนประมาณไหน หม้อก๋วยเตี๋ยวปาท่องโก๋อะไรพวกนี้นะครับยิ่งน้ำมันเยอะเลยโหของฟรีเลยครับ หมดก็เติมหมดก็เติม นี่ครับไฟมันจะเป็นแบบนี้นะครับ มันไม่พุ่งสูงขึ้นมาจนน่ากลัวนะมันจะ หมุนวนกันอยู่ในห้องเผาไหม้นั่นแหละ แล้วก็ถ่ายเทความร้อนขึ้นมาใส่ก้นหม้อนะ สะดวกใช้งานได้ดี งานดีๆผมได้ลองแล้วครับ อันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะฮะทำขึ้นมาใช้งาน แล้วก็จะลอง ทดลองจุด เชื้อเพลิงต่างๆนะครับอย่างตัวนี้ผมก็ จุดด้วยถ่านนะครับก็จะดูว่า จุดด้วยถ่านใช้งานได้ไหมนะฮะ นี่ครับจุดแล้วก็ใช้งานได้ครับ จุดถ่านแล้วก็เหมือนเตาอ้างโล่เตามหาเศรษฐีนี่แหละนะ จะต้มน้ำดูนะครับ ก็เอาน้ำออกจากกาแล้วเปลี่ยนน้ำใหม่ ก็ลองต้มดูว่า ให้ความร้อนดีหรือเปล่านะครับ นี่ใช้ถ่านนะครับน้ำมันเนี่ยผม เคี่ยวออกไปแล้ว ดูไฟใต้ก้นเตานะครับ ก็โอเคนะฮะ ไฟก็ค่อนข้างแรง เราเปิดพัดลมช่วยด้วยเพื่อเติมอากาศด้านล่างนะครับ จุดด้วยถ่านก็ได้นะครับ นี่น้ำเดือดแล้วนะครับ ใช้เวลาก็ไม่นานครับประมาณ5 นาทีในน้ำก็จะเดือด ดูว่าเดือดจริงไหม นี่ครับ แสดงว่าเตาแบบนี้ก็ ใช้น้ำมันเก่าได้ น้ำมันพืชเก่าน้ำมันเครื่องเก่านะครับ ถ่านนะครับสามารถจุดได้นะครับ ก็โอเคครับ มีไว้สักเตาหนึ่งก็ดีนะ ประหยัดช่วยได้เยอะนะครับถ้าแก๊สเราหมดหรือเราไม่อยากใช้แก๊สเรามีเชื้อเพลิง แบบนี้ เราก็ เอามาใช้งานได้นะครับ ไฟจากถ่าน ก็ให้ไฟแรงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปต่อๆไปเดี๋ยวผมจะลองหาเชื้อเพลิงอื่นมาเผาดูบ้างนะครับ ถ่านใช้งานได้นะครับลองแล้วนะครับให้ไฟแรงเลยเถอะโอ้โห เนี่ย จุดได้อเนกประสงค์นะครับ มันดีกว่าเตาอั้งโล่ที่เราใช้นะครับจุดถ่านอย่างเดียวนะฮะ แล้วควันไม่มีด้วยนะครับ ก็โอเคครับประมาณนี้ครับเอามาให้ชมกันนะฮะ ขอบ